สวัสดีพี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เย็นวันศุกร์วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พบกับผมนะครับ วิกันทกาศนักประชาสัมพันธ์ มาพบกันเช่นเคยกับรายการเสียงตามสายขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ที่จะนำข่าวสาร ข่าวกิจกรรม และสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านกันเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งรัฐบาลนะครับได้ประกาศให้มีการไว้ทุกข์ทั่วประเทศเป็นเวลา สามสิบ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องทุกท่าน แต่งกายด้วยโทนชุดสีขาวหรือว่าสีดำนะครับ งดการจัดงานรื่นเริงและร่วมแสดงความอาลัยอย่างเหมาะสมครับ ประชาสัมพันธ์แจ้งทุกท่าน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ของดจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พร้อมกันนี้นะครับ ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอขอบคุณส่วนราชการทุกภาคส่วน ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการจัดงาน รวมถึงพี่น้องประชาชน เยาวชน และนักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้ความร่วมมือและเข้าร่วมกิจกรรม ในโครงการแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนและประชาชนตำบลแม่หละ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านแม่สละ บรรยากาศภายในงานนะครับ เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความสามัคคี และเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจนักกีฬา พร้อมกันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนบ้านแม่สละ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการดังกล่าวนะครับซึ่งทุกท่านนะครับสามารถรับชมบรรยากาศการแข่งขัน บรรยากาศการเปิดพิธีนะครับ การเปิดสนาม และบรรยากาศการปิดสนามได้ผ่านช่องทางเพจ Facebook ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ซึ่งเราได้ทำการประชาสัมพันธ์และลงรูปภาพกิจกรรมต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ปรับภูมิทัศน์ทางเข้าน้ำตกเลเคาะหมู่ที่สิบ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้มอบหมายให้พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกเลเคาะหมู่ที่สิบ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภา และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่นะครับ กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีการปรับปรุงทางเข้าไปยังน้ำตก สร้างสะพานข้ามลำธาร และติดตั้งราวจับระหว่างชั้นของน้ำตก รวมถึงปรับปรุงทางเข้าและลานจอดรถ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนะครับ ทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมความงดงามของน้ำตกเลเคาะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสำคัญของตำบลแม่หละของเรานะครับ กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และร่วมกันทำความดีเพื่อส่วนรวม ตามแนวคิดเราทำความดีด้วยหัวใจครับ ช่วงสาระน่ารู้ การแต่งกายไว้ทุกข์อย่างเหมาะสม สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละที่เคารพทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้เรากำลังร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง จึงขอเชิญชวนทุกท่านแต่งกายไว้ทุกข์เพื่อแสดงความเคารพ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านครับ แนวทางการแต่งกายไว้ทุกข์ ควรจะเลือกเสื้อสีดำ โทนเข้ม หรือสีขาวสุภาพเรียบร้อย ผู้หญิงควรใส่เสื้อมีแขน กระโปรงยาวคลุมเข่า หรือชุดสุภาพ ผู้ชายควรใส่เสื้อเชิ้ตมีปก สีดำ สีกลม สีขาว กางเกงขายาวสีเข้ม เครื่องประดับ รองเท้า หรืออุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ ควรเรียบง่าย ไม่โดดเด่นเกินไป หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่มีภาพหรือข้อความล้อเล่น สีสดใส หรือรัดรูปมากจนเกินไปนะครับ เหตุผลสำคัญ การแต่งกายไว้ทุกข์ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นเรื่องของสีเสื้อผ้า แต่เป็นการแสดงถึงความเคารพ ความมีระเบียบ และการให้เกียรติต่อทั้งผู้วายชนและต่อสังคม โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศและชุมชนของเราอยู่ในช่วงแสดงความอาลัยอย่างเป็นทางการ จึงขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ร่วมกันแต่งกายไว้ทุกข์ตามแนวทางดังกล่าว เพื่อแสดงความอาลัยอย่างสมพระเกียรติและเหมาะสมครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านสามารถติดตามข่าวสาร กิจกรรม และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ผ่านช่องทางต่างๆดังนี้ครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หมายเลขโทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า อีเมลนะครับ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรับฟังรายการเสียงตามสายได้ผ่านทางช่องทางหอกระจายข่าวทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปรวมถึงสามารถรับฟังย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ซึ่งเราจะนำเรื่องราวสาระดีๆและข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละเช่นเคยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหารนำโดยนายพิสิทธิ์มะละเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ถึงเวลาที่เราต้องปิดรายการกันแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเราตลอดนะครับ และหวังว่าข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอจะเกิดประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเสียงตามสายขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและมีความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา